ขอไปค่ะ
ใจเย็นใจเย็น
และเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะคะ ชื่อว่าเด็กชายก้องภพสังขบุญค่ะ เด็กหญิงชาลิสาบุญการ เด็กหญิงกันทิมาตาวัน เด็กชายณัฐวัฒน์คุณดาดเด็กชายกิติกวินยังมีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมเรื่องอิทธิบาทสี่ค่ะ จุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์ของเรื่องอิทธิบาทสี่นะคะ ก็จะเป็นคุณเครื่องให้สำเร็จตามต้องการ หลักธรรมที่เป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติตามถึงความสำเร็จสมประสงค์ค่ะ อิทธิบาทสี่นะคะ ก็จะมีฉันทะค่ะ ฉันทะนะคะก็จะเป็นความพอใจรักใคร่ในสิ่งนั้น เป็นคุณเครื่องที่คอยกระตุ้นจิตใจให้กล้าคิดแล้วทำตามที่คิดค่ะ และวิริยะค่ะ วิริยะจะเป็นความเพียรประกอบในสิ่งนั้น ความกล้าที่จะลงมือทำงานที่ตัวเองชอบทำด้วยหัวใจที่รู้สึกสนุกสนานค่ะ และจิตตะนะคะจะเป็นเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นไม่วางธุระค่ะ และวิมังสานะคะจะเป็นหมั่นตรีตรองพิจารณาเหตุผลในสิ่งนั้นค่ะ สรุปความนะคะ อิทธิบาททั้งสี่ข้อเป็นธรรมที่หนุนเนื่องกันจึงต้องปฏิบัติให้ครบทุกข้อถึงจะสำเร็จประโยชน์ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน
ใครปรบมือคนสุดท้ายเมื่อกี้ลุกขึ้นยืน
เอายืนนี่ใครปรบมือคนสุดท้ายเมื่อกี้เนี่ย ยืน ยืนขึ้น
อันแน่
อ่า
เชิญข้างหน้า
เอามาข้างหน้ามาข้างหน้า
เชิญ
เจอแล้วเจอแล้ว
เชิญ จับไม้
เอาไหมให้เพื่อนลูก
เอาไปเพื่อนดิ
พระอาจารย์จะถามว่า ฉันทะมีความหมายว่าอะไรตอบไม่ได้เพื่อนข้างในรับผิดชอบ50ห้ามหันไปมองนะห้ามหันไปมอง